บ๊ายบาย
Gedaan.
เก่งมากลูกไปเลย อะไร
Kijk links, naar rechts.
ซ้ายขวา
Ja, kijk.
ซ้ายขวา ซ้ายขวา พูดสิ ซ้ายขวา พูดได้ไหม
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs> เอาเดี๋ยวก็ล้มหรอก ไปเลยนักซิ่งไป ซิ่งไปเลย เมื่อวานทำข้าวมันไก่นะคะ จะได้กินแค่ข้าวแครอทแตงกวาแต่จะได้ไม่กินไก่ วันนี้เจเด้นก็เลยไม่ได้กินขนมทั้งวันเลยใช่ไหม
Nee.
เออสมน้ำหน้า ถ้าเกิดว่าอยากกินขนมมาวันนี้ต้องกินข้าวเยอะอ๋อไม่ใช่วันนี้ทำพาสต้านะ น่าจะกินเยอะ มิวกับโยฮันคิดกฎใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามื้อเย็นเจเดนไม่ทาน วันต่อไปเจเดนก็จะไม่ได้กินขนมค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลย เพราะเมื่อวานไม่ยอมกินไก่จ๋า ฮายอย่างนี้เหรอฮายจ้าบ๊ายบายทำไงคะบ๊ายบายบ๊ายบายทำไงลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
Au.
หมดแล้ว อันสุดท้ายหมดแล้ว อบ
Jullie gedaan.
ฮัลโหล มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว ไหนดูซิ <laughs> เป็นมอเตอร์ไซค์อีกแล้วเดี๋ยวก็ล้มหรอก ไม่กลัวล้มเหรอ จะไปเล่นก็ไปสิไป แป๊บเดียวนะ
Ja.
แม่ไม่ได้เอาน้ำมา อะไรนะ
Dankjewel.
เป็นจักรยานแล้ว ไม่ขี่เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วเหรอ มันขี่ยากไง ที่เก่าที่เดิม
5, 6, 7, 8, 9, 10.
อย่า นั้นกองหญ้าของหนูแน่เลย ใช่กองหญ้าของเจเดนหรือเปล่าไม่รู้
Plak, plak. Is zoekje geplakt.
มันก็ติดดีคะมันเป็นดินไงแล้วฝนมันตก มิลานะ มองพี่เหรอ ได้อะไรมาอีก
No.
นูโดก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ขอบคุณค่ะ
Mama.
ขอบคุณครับเชฟ
Hey.
ทานอะไรดีอ่ะ ขอกินลูกชิ้นได้ไหม ทานอะไรดีอ่ะ พี่เขาถามแม่แหละ โอ้โห ทำยังไงนะ อะไร ทำอะไรมา ลูกชิ้น ลูกชิ้นอะไร หมู ไก่ เนื้อ
Ja.
เนื้อ ขอบคุณครับ อะไร มีเพลงเหรอ ไม่เห็นมีเพลงเลย คนแค่เข็นถังขยะเอง เต้นยังไงนะ <laughs> เอาแล้วมือเปื้อนดิน เดี๋ยวเสื้อก็เปื้อน เดี๋ยวเอาไปซักเลย นั่น <laughs> ไม่เป็นไร น้ำอยู่บนโต๊ะนะ ฝน ล้างได้บนโต๊ะนี่ไง บนโต๊ะ เนี่ย <laughs>
Groot.
แม่เรียกว่าตัวอะไร
Monkey ben een beestje, like een koekoekoe.
<laughs> ร้องเพลงเฉย เต่าอะไร
เต่าแม่
เต่าอะไร
เต่าแม่
ไม่ใช่เต่าแมง ชื่อเต่าอะไร แม่เรียกแมลงเต่าอะไร
แมลงเต่าแม่
เต่าทอง
เต่าทอง
มาลูกไปเลย ทำได้ด้วย โอเค หนักไหม หาตรงไป ยะได้ <laughs> เอาเลี้ยว ยะ เก่งเว้ย แมว เก่งมาก ภาษาไทยสิ
One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
เอาภาษาไทยสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10
10.
น้องแค่ดูเฉยๆลูกน้องออกไปไม่ได้ จะได้นึกว่าหนูจะออกไปข้างนอกย่า <laughs> พี่วิ่งหนีรถ น้องก็มองเฉยๆครับ คิกกบู คิกกบู มีผู้ช่วยอีกแล้วค่ะทุกคน มีผู้ช่วยถูบ้านอีกแล้วค่ะ ผู้ช่วยค่ะ วันนี้ช่วยแม่ถูบ้านได้ค่าแรงเป็นอะไรครับ
ก็
อร่อยไหม ยะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะถึงเวลาทำอาหารแล้วค่ะ วันนี้หมิวอยากจะทานผัดมะเขือนะคะ ก็เลย แยกเมนูทำเลยนะคะ วันนี้ก็จะทำให้ฝรั่งอีกอย่าง แล้วก็หมิวก็ทำทานเองอีกอย่างนึงนะคะหมิวทำเป็นผัดมะเขือหมูสามชั้นค่ะ แล้วก็ของฝรั่งก็ทำเป็นตาโตลินี่เหมือนเดิมเหมือนครั้งนู้นนะคะ เป็นพาสต้าเหมือนเดิมนะคะ ป้าป่ากลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เราป้าป่ากลับบ้าน
Hey! Milana!
คือว่าไอ้บ้า
Milana! Hey! Hey! Hey, meisje!
ป้าป่าเลย
Hey, meisje! Hallo!
ไม่ใช่
Hey! Hallo! Hey! Hey, meisje! Milana! Kieuw! <laughs> Niet huilen, meisje. Hoef niet te huilen, hè? Zo.
อร่อยไหมครับ อร่อยเปล่า
Waar is de kaas?
<laughs> ทำให้กินกับป้าป่าแต่จะกินแบบน้องนะ
Zeg maar, mama, waar is de kaas?
ก๊าซไม่มีลูกแม่ลืมซื้อลืมอีกนะ
Hier, wil ik een zakdoekje?
วันนี้ก็ไปซื้อของลืม
Wil ik een zakdoekje? Mijn kaas!
<laughs> So sorry <laughs>
Ook huilen? In de camera huilen? Mijn kaas!
ร้องไห้กับทุกคนเหรอ <laughs> จะได้เด้งกับป้าป้าแคกอะ <laughs> ป้าป้าบ้าเปล่า
Mama.
เออบ้าเปล่า
Mama.
อร่อยไหมคะ <laughs> ไม่มีอะไรอร่อยเท่าของแม่หรอก
Mami kau.
อร่อยของแม่ ใช่ค่ะแม่กิน ข้าว
In welke taal wil je het hebben?
อะไรอะ
In welke taal wil je het hebben?
ไทย
Mijn kaas!
ก๊าซไทยนิดก๊าซ
Mijn cheese.
<laughs> เนี่ย
Zeker. Engels, ja, zie je wel.
ไม่มีชีส
Mijn cheese. Geen kaas. Keine Käse.
ภาษาไทย
No cheese.
<laughs>
Engels. Nou. Milana, lekker zonder kaas?
อืม <laughs> มิลแล้วนะไม่ได้กินกับชีสอยู่แล้วเนาะ <laughs>
หมา
ไม่ใช่ย่าหมาหมาเข็นหมา
กินหมา
ขี้หมาอะไร
Hey, kien, kien.
กิน
Ja, eten van paard.
หมา
Ja.
นิดหมา
หมา กินหมา
ยานุ่มดัดยา
Ja, wat ja.
ยา is voor gras
Oh.
voor ม้าไงป้า
Ja, ma.
นั่นมันยาม้าที่อันนั้นเลย
Maar ja.
ยายาม้า is for pill for nemen for children เออ
Dus jij.
<laughs> ยาอีไหม งำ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 
Oh, voor de hond. Die grote vindt toch die kleine lekkerder, man. Die grote is nog voor de hond, hoor.
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Phakdi Manee Family ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ